สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับซอยจุจานหลอยกับท่านสบายใจครับอาจารย์เอครับมื้อนี้ซอยจุอยู่เต็นท์รถแปดเจ็ดบุญเลิศค่าเซ็นเตอร์บ้านต้นบ้านดงกลางอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้ซอยจุเนื้อใหม่ๆสดๆนะครับไปซื้อมามาอาจารย์เฮาเดี๋ยวเสียดสู้พี่น้องเบิ่งเสียดสู้กินน้ำกันนี่นะครับซอยจุอ่าตอนนี้ก็ใบประกูดนะครับแล้วเราทำต้มน้อยด้วย นะครับผักกินกับไม่มีอะไรก็เลยได้บักกะถินแก่มาได้วันนี้ก่อน มาพยายามได้บาทสีสวยได้บาทนี่ อืมโอ้คันแท้หน้ามันไหม คือแน่นอนแต่จัน นี่แนวเสียบ นี่ แนวเสียบเลยนี่สำหรับผู้มีเขียว ผู้มีเขียวก็กินได้คือกัน นี่ ซอยกันแท้หน้าไว้ก่อน อืมสุดยอดเลย หยาบ <laughs> เนี่ย ปาดเข้าให้ปาดเนื้อมันคืองามแต่จาน นี่ไหมครับพี่น้อง นี่ โอ้เนื้อใหม่ๆสดๆเลยเด้งๆเลยครับเนี่ย เนื้อซอยจุเดี๋ยวซอยมัน อืม สดๆจริงๆเลยครับเนี่ย สังเกตเบิ่งสีเนื้อหูเลยเนาะจานเนาะ แน่นอนเลย วันนี้ตากล้องท่านสบายใจนะครับ เสียงแมวก็ฮ้องเงียวๆนะครับมันอยากกินอะไรครับ เอาซอยตอนจังไดจานเฮา บางๆเนาะนี่ อืมซ่อนหน่อยบ่ได้วะ ซ่อนบ่อันซอยบ่งามคือเขาเจ้าไหมเขาเจ้าเฮ็ดคลิปเขาเจ้าคือซอยงามแต่ซะเด้ นี่ เขาเจ้าซอยจังไดวะเขาเจ้าคือซอยงามแต่ นี่บ่จังซี่บ่บางๆจังซี่บ่ จังซี่บ่ นี่เอาบักคำตาสวดเอาได้ข่อยอ่ะ นี่ เอาเดี๋ยวจัดเคียงงามๆจะว่ากันพี่น้องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซอยก่อนตับก็งามๆนะครับสามสิบกีบเนาะเดี๋ยวขึ้นจาน จังเบิ่งกันเดี๋ยวซอยก่อนจะขู่นะครับ ซอยใบมะกรูดใส่เจียวก่อนผักหอมสะระแหน่ผมไม่เอาใบมะกรูดนี่ละ ใบมะกรูดเฮ็ดเจียวพี่น้องเลย เดี๋ยวสิอูเพียก่อน ต้องอูเพียใส่เจียวนี่ครับพี่น้อง ใบมะกรูด ใส่เจียวเพราะว่าผมมีสะระแหน่เด้ พี่น้องครับแล้วเราครับนี่คือเมนู ซอยจุ นี่ครับเจียวเพียป๊าดพี่น้องเลยเจียวเพียขมๆครับเพียนี่เหนียวเหนียวเพียพี่น้อง มาข้าวเหนียวปั่นหนึ่ง ข้าวเหนียวเต็มมือขึ้นนะข้าวเย็นเอาตับก่อนเด้อ นี่นี่เอาตับก่อนเด้อจานเด้อ วันนี้ขอบคุณตากล้องท่านสบายใจครับโอ้ย เบิ่งก็จับยากเลยนี่นี่ ตับตับพี่น้องตับแนวเสียบแนวเสียบผู้เฒ่า อืม อืมอืม ใส่เขาก่อน อืม คอนเทนเนอร์มา อืมอืม อือหือ เนื้อครับพี่น้องอืม อืม สดๆเลยขมๆเลยเจียวเพีย อืมอืมอืม สุดยอดพี่น้องครับ อืม บักกะถินนี่บัดนะ ไม่พักกินครับบักกะถินนี่ครับ อืม อืม เอาคำใหญ่เด้อบัดนี้เด้อ คำใหญ่เด้อบัดอาจารย์ ใส่ตับก่อนเด้ออาจารย์เด้อ พี่น้องครับขอโทษขออภัยเด้อผู้บ่กินดิบ ผู้บ่กินสดๆแบบจานลอยขอโทษขออภัยพี่น้องนี่ ปลาขี้ริ้วตับ ซีนตอนใหญ่ๆนะแม่เว้ยนี่ ปลาขี้ริ้วตับซีนจุ่มเลยครับพี่น้อง นี่ จุเลยครับ นี่ครับ อืม ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบ อืม ตาบานตาบาน อืมอืม อืม อืมตาบานคักเว้ย อืมนี่พี่น้อง อืมอืมอืม แจกเขาน้ำเนาะ อืม เครื่องในพี่น้องเลย สามสิบกีบกันแท้นะ อืม เขาเนี่ยเขาก็ติดมือ สามสิบกีบกันแท้นะ อืม สุดยอด มากระดิ่งกันครับ อืม อืม มากระถินเก่ากันขนาด อ่ะ ต่อต่อไปไป อืม อืมพี่น้องเอาจุด ซีนมาสามตอนเลยมันคือตอนหน่อยแต่ปะผู้ใดซอยท่านสบายใจบ่ซอยนี่ อืม อืม อืมอืมมามาเบิ่งเสียงมัน อืม น่ะ สุดยอด ซอยจุ ตับหวาน คันแท่หน้าเนื้อสด ข้าวเหนียวก็ติดมือพี่น้องกินแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ อยู่เต็นท์รถจานนี้เพิ่นกำลังคุยกับลูกค้าอยู่ ถ้าสบายใจก็ถ่ายคลิปให้เจ้าบ่กินดิบเด้อ
บัว
<laughs> เจ้ากินได้สุกติ
กินแต่สุก
แล้วเจ้าไปผัดเอาเด้อ
เออ
ไปอัน ลวกหน่อยต้มหน่อย ตาบาน อืม อันนั้นน่ะ สามสิบกีบ อืม ตบได้ตัวสิ้นตอนไง โอ้ขันสมคือแซ่บเนาะ อืม โอ้คักพี่น้อง บ่ได้กินแต่โดน ขึ้นอยาก ขอโทษขอไปผู้บ่กินดิบนะครับเด้อ อืม สุดยอด เดี๋ยวจะข้ามความส่งได้ กำลังแซ่บ ส่งไทยจะครับผมเด้ออาจารย์มีอย่างแน่มา อันนี้ สามสิบกีบ สามสิบกีบครับอันนี้คันเทนาครับอ้าวคันเทนาแต่ว่ามันก็บ่แม่นหน้าแท้ดอกหน้าปลอม ซีนครับตับเบิดแล้วครับ ตับอะไรหน่อยเดียว เอาคำส่งท้ายคำตาสวด ก่อนสิจบคลิป แจ่วเพียขมๆ อืม คันเทนาหยาบหยาบ อืม ผมตายบ่เอาเรื่อง มากระถินแก โอเคเนาะคลิปนี้เอาทำนี่พี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆยังอีกอยู่บ่หลายเลย แล้วท่านสบายใจเพิ่นพัดกะเพรา นะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ